อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบผู้วินิจฉัยบทที่สิบหกถึงสิบแปดลูกาบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสามสิบประจำวันเสาร์ที่สองเมษายนสองพันยี่สิบสอง ผู้วินิจฉัยบทที่สิบหก แซมสันกับนางเดลิลาแซมสันไปยังเมืองกาซาที่นั่นท่านเห็นหญิงโสเภณีคนหนึ่งที่เข้าไปนอนด้วยมีคนบอกชาวกาซาว่าแซมสันมาที่นี่แล้ว พวกเขาก็ล้อมที่นั่นไว้แล้วซุ่มคอยอยู่เงียบๆที่ประตูเมืองตลอดคืนกล่าวว่าให้เรารออยู่จนรุ่งเช้าแล้วเราจะฆ่าเขาเสีย แต่แซมสันนอนอยู่จนถึงเที่ยงคืนพอถึงเที่ยงคืนท่านก็ลุกขึ้นจับประตูเมืองและเสาสองต้นถอนออกพร้อมทั้งดานประตูใส่บ่าแบกไปถึงยอด ของเขาซึ่งอยู่ตรงหน้าเมืองเฮโบรน ต่อมาภายหลังแซมสันไปรักผู้หญิงคนหนึ่งที่หุบเขาโสเรก นางชื่อเดลิลา พวกเจ้านายฟิลิสเตียก็ขึ้นไปหานางและพูดกับพวกนางว่าจงล่อหลอกเขาดูว่ากำลังมหาศาลของเขาอยู่ที่ไหนและทำอย่างไรเราจึงจะพิชิตเขาได้เพื่อเราจะได้ให้มัดเขาให้หมดฤทธิ์แล้วเราทุกคนจะ ให้เงินเจ้าคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แผ่นเดลิลาจึงกล่าวกับแซมสันว่าโปรดบอกฉันหน่อยเถิดว่ากำลังมหาศาลของเธออยู่ที่ไหนจะมัดเธอไว้ด้วยอะไรเธอจึงจะหมดฤทธิ์แซมสันจึงบอกนางว่าถ้าพวกเขามัดฉันด้วยสายธนูสดที่ยังไม่แห้งเจ็ดเส้นฉันจะหมดแรงเหมือนกับชายอื่นๆแล้วเจ้านายฟิลิสเตียก็เอาสายธนูสดที่ยังไม่แห้ง เจ็ดเส้นมาให้นางนางก็เอามามัดท่านไว้นางให้คนซุ่มอยู่ ห้องชั้นในนางก็บอกท่านว่าแซมสันคนฟิลิสเตียมาจับเธอแล้วแซมสันก็ดึงสายธนูที่มัดนั้นขาดเหมือนเชือกป่านขาดเมื่อถูกไฟดังนั้นเรื่องกำลังของท่านจึงยังไม่มีใครล่วงรู้ เดลิลากล่าวกับแซมสันว่าดูสิ เดลิลากล่าวกับแซมสันว่าดูสิเธอหลอกฉันเธอโกหกฉันตอนนี้บอกฉันหน่อยว่าจะมัดเธออย่างไรจึงจะอยู่ท่านก็ตอบนางว่าถ้าเอาเชือกใหม่ที่ยังไม่เคยใช้มามัดฉัน ฉันก็จะหมดแรงเหมือนชายอื่นเดลิลาจึงเอาเชือกใหม่มัดท่านไว้แล้วบอกท่านว่าแซมสันคนฟิลิสเตียมาจับเธอแล้วและมีคนซุ่มคอยอยู่ในห้องชั้นในแต่ท่านก็ดึงเชือกออกจากแขนเหมือนดึงเส้นด้าย เดลิลากล่าวกับแซมสันว่าเธอหลอกฉันเรื่อยมาจนถึงเดี๋ยวนี้เธอโกหกฉันบอกฉันเถิดว่าจะมัดเธออย่างไรจึงจะอยู่ท่านจึงบอกนางว่าถ้าเธอเอาผมทั้งเจ็ดปอยของฉันทอเข้ากับด้ายเส้นยืน กระทกด้วย ฟืม กระทกด้วยฟืมได้เห็นแล้วฉันก็จะหมดแรงเหมือนกับชายอื่น ฉะนั้นเมื่อท่านหลับอยู่เดลิลาจึงเอาผมทั้งเจ็ดปอยทอเข้าด้วยเส้นยืน กระทกด้วย ฟืมให้แน่นแล้วนางบอกท่านว่าแซมสันคนฟิลิสเตียมาจับเธอแล้วท่านก็ตื่นขึ้นดึงฟืม ผูกและด้ายเส้นยืนออกไปหมด นางจึงกล่าวกับแซมสันว่าเธอพูดได้อย่างไรว่าฉันรักเธอเมื่อใจของเธอไม่ได้อยู่กับฉันเลยเธอหลอกฉันสามครั้งแล้วและเธอไม่ได้บอกฉันว่ากำลังมหาศาลของเธออยู่ที่ไหน อยู่อยู่มาเมื่อนางพูดคาดคั้นท่าน ท่านวันแล้ววันเล่าและรบเร้าท่านอยู่ทุกวันจิตใจของแซมสันก็เบื่อแทบจะตายจึงบอกความจริงในใจของท่านแก่นางจนสิ้นว่ามีดโกนยังไม่เคยถูกศีรษะของฉันเพราะฉันเป็นนาซี แด่พระเจ้าตั้งแต่คลอดจากท้องแม่ หน้าโกนผมฉันแล้วกำลังก็ก็จะหมดไปจากฉันฉันก็หมดแรงเหมือนชายอื่น เมื่อเดลิลาเห็นว่าแซมสันบอกความจริงในใจแก่นางจนสิ้นแล้วนางจึงใช้คนไปเรียกพวกเจ้านายฟิลิสเตียว่าขอจงขึ้นมาอีกครั้งเดียวเพราะเขาบอกความจริงในใจแก่ท่านจนสิ้นแล้วแล้วเจ้านายฟิลิสเตียก็ขึ้นมาหานางถือเงินมาด้วยนางก็ให้แซมสันยืนนอกอยู่ นอนอยู่บนตักของนางแล้วนางก็เรียกชายคนหนึ่งให้มาโกนผมเจ็ดปอยออกจากศีรษะของท่านนางก็เริ่มกำจัดท่านกำลังของท่านก็หายไปนางจึงบอกว่าแซมสันคนฟิลิสเตียมาจับเธอแล้วท่านก็ตื่นขึ้นจาก หลับบอกว่าฉันจะออกไปอย่างครั้งก่อนๆและสลัดตัวให้หลุดไปท่านไม่ทราบว่าพระยาเวห์ได้ทรงละท่านไปเสียแล้ว คนฟิลิสเตียก็มาจับท่านและ ควักลูกตาทั้งสองของท่านเสียแล้วนำท่าน ลงมายังเมืองกาซาเอาตรวนทองสำริดล่ามไว้และให้ท่านโม่แป้งอยู่ในเรือนจำตั้งแต่โกนผมแล้ว ผมบนศีรษะของท่านก็ค่อยๆงอกขึ้นมา มรณกรรมของแซมสัน เจ้านายฟิลิสเตียประชุมกันเพื่อถวายเครื่องสัตวบูชายิ่งใหญ่แด่พระดาโกนพระเจ้าของเขาทั้งหลายและเพื่อชื่นชมยินดี เพราะพวกเขากล่าวว่าพระเจ้าของเราได้มอบแซมสันศัตรูของเราไว้ในมือเราแล้ว เมื่อประชาชนเห็นแซมสันก็สรรเสริญพระเจ้าของตนว่าพระเจ้าของเราได้มอบศัตรูของเราไว้ในมือของเราแล้วคือผู้ทำลายแผ่นดินของเราและสังหารพวกเราเป็นอันมาก เมื่อจิตใจของพวกเขาร่าเริงแล้วเขาทั้งหลายจึงพูดว่า จงเรียกแซมสันมาเล่นตลกให้เราดูพวกเขาจึงไปเรียกแซมสันออกมาจากเรือนจำแซมสันก็มาเล่นตลกต่อหน้าเขาทั้งหลายพวกเขาให้ท่านยืนอยู่ระหว่างเสาแซมสันจึงบอกเด็กหนุ่มที่จูงมือตนว่า พาฉันไปคลำเสาที่รองรับตึกนี้อยู่ฉันจะได้พิงเสานั้น มีผู้ชายและผู้หญิงอยู่เต็มตึกนั้นเจ้านายฟิลิสเตียก็อยู่ที่นั่นทั้งหมดนอกจากนั้นยังมีชายหญิงประมาณ สามพัน คนบนหลังคาตึกดูแซมสันเล่นตลก แซมสันก็ร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าแด่พระยาเวห์องค์เจ้านายขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ขอประทานกำลังแก่พระองค์ครั้งนี้อีกครั้งเดียวเพื่อข้าพระองค์จะได้แก้แค้นคนฟิลิสเตียเพื่อตาสองเพื่อตาสองข้างของข้าพระองค์แซมสันก็จับเสากลางสองต้นที่รองรับตึกนั้นไว้และพิงที่เสานั้นมือขวายันเสาต้นหนึ่งมือซ้ายยันเสาอีกต้นหนึ่งแซมสันกล่าวว่าขอให้ข้าตาย ขอให้ข้าตายกับคนฟิลิสเตียเถิดแล้วก็โน้มตัวลงด้วยกำลังทั้งสิ้นของตนตึกนั้นก็พังทับเจ้านายและประชาชนทุกคนที่อยู่ในนั้นดังนั้นคนที่ท่านฆ่าเมื่อท่านตายนั้นก็มาจาก ก็มากกว่าคนที่ท่านฆ่าเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วพี่น้องและครอบครัวของท่านทั้งสิ้นก็ลงมารับศพของท่านไปฝังไว้ระหว่างเมืองโสรากับเมืองเอชทาโอนในที่ฝังศพของมาโนอาบิดาของท่านท่านได้วินิจฉัยอิสราเอลอยู่ยี่สิบปี ผู้วินิจฉัยบทที่สิบเจ็ด มีคากับคนเลวีมีชายคนหนึ่งเป็นชาวเทือกเขาเอฟราอิมชื่อมีคาเขาพูดกับมารดาว่าเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แผ่นซึ่งมีคนลักไปจากแม่และแม่ก็ได้แช่งสาปและพูด เข้าหูลูกนั้นนี่แน่เงินนั้นอยู่ที่ลูกลูกเอาไปเองมารดาจึงพูดว่าขอพระยาเวห์ทรงอวยพรลูกเถิดเขาจึงนำเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แผ่นนั้นมาคืนมารดาและมารดาพูดว่าเงินนี้แม่ขอถวายแด่พระยาเวห์เพื่อลูกให้ทำเป็นรูปแกะสลักและรูปหล่อโลหะบัดนี้แม่จะคืนมันให้เจ้าเมื่อมีคา คืนเงินให้มารดาแล้วมารดาก็นำเงินสองร้อยแผ่นมอบให้ช่างเงิน ทำเป็นรูปแกะสลักและรูปหล่อโลหะรูปนั้นก็อยู่ในบ้านของมีคามีคาคนนั้นมีสถาน มีคาคนนี้มีสถานที่บูชาพระแห่งหนึ่งเขาทำเอโฟดและรูปเคารพประจำบ้านบ้านและแต่งตั้งบุตรคนหนึ่งของเขาเป็นปุโรหิต ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอลทุกคนก็ทำตามที่ตนเองชอบ มีชายหนุ่มคนหนึ่งจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ จากดินแดนของเผ่ายูดาห์เขาเป็นพวกเลวีอาศัยอยู่ที่นั่นชายคนนั้นก็จากเมืองออกจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์เที่ยวหาที่เพื่อพักอาศัยแล้วเขาก็มาถึงดินแดนเทือกเขาเอฟราอิมและเดินทางต่อไปยังบ้านของมีคา มีคาจึงถามเขาว่าท่านมาจากไหนเขาตอบว่าข้าพเจ้าเป็นพวกเลวีจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ข้าพเจ้าเที่ยวหาที่เพื่อพักอาศัย มีคาจึงกล่าวกับเขาว่าจงอยู่กับข้าพเจ้าเถิดและจงเป็นบิดาและปุโรหิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าเองได้จะให้เงินท่านปีละสิบแผ่น ให้เสื้อผ้าสำรับหนึ่งและอาหารด้วยคนเลวีนั้นจึงเข้าไป คนเลวีนั้นก็พอใจที่จะอยู่กับมีคาและคนเลวีก็เป็นเหมือนลูกคนหนึ่งของเขา มีคาก็แต่งตั้งคนเลวีและชายหนุ่ม มีคาก็แต่งตั้งคนเลวีและชายหนุ่มนั้นก็เป็นปุโรหิตของเขาและอยู่ในบ้านของมีคา มีคากล่าวว่าบัดนี้ข้าพเจ้าทราบแล้วว่าพระยาเวห์จะทรงดีต่อข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีเลวีคนหนึ่งเป็นปุโรหิต ผู้วินิจฉัยบทที่สิบแปด การย้ายถิ่นฐานของเผ่าดานในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอลและในสมัยนั้นคนเผ่าดานยังแสวงหาที่ดินอันเป็นมรดกของตนเพื่อจะได้พักอาศัยและเพราะจนบัดนั้นแล้วมรดกในเผ่าอิสราเอลยังไม่ตกแก่เขาดังนั้นคนดานจึงส่งคนกล้าหาญห้าคนจากตระกูลทั้งสิ้นของตนจากเมืองโสรา และเมืองเอสทาโอไปสอดแนมและสำรวจดูแผ่นดินนั้นและคน ดานซึ่งพวกเขาว่าจงไปสำรวจดูแผ่นดินนั้น พวกเขาก็มาถึงแดนเทือกเขาเอฟราอิมยังบ้านของมีคาและค้างแรมที่นั่น เมื่อเขาทั้งหลายอยู่ใกล้บ้านของมีคา เขา เมื่อเขาทั้งหลายอยู่ใกล้บ้านของมีคาเขาก็จำเสียงเลวีหนุ่มคนนั้นได้จึงแวะเข้าไปถามว่าใคร พาพวกท่านมาที่นี่ ท่านทำอะไรในที่นี้ ท่านมีธุระอะไรที่นี่เขาตอบคนเหล่านั้นว่ามีคาท่าน ทำแก่ข้าพเจ้าอย่างนี้อย่างนี้เขาจ้างข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นปุโรหิต ข้าพเจ้าจึงเป็นปุโรหิตของเขา คนเหล่านั้นก็พูดกับเขาว่าโปรดทูลความพระเจ้าให้หน่อยเถิดเพื่อเราจะทราบว่าทางที่เราจะไปนี้จะสำเร็จหรือไม่ ปุโรหิตนั้นจึงตอบเขาทั้งหลายว่าจงไปเป็นสุขเถิด หนทางที่ท่านไปจะอยู่เฉพาะพระพักตร์พระ พระยาเวห์ ชายห้าคน ก็ไปถึงเมืองลาอิสเห็นประชาชนในเมืองนั้นอยู่อย่างสบายตามวิสัยของคนไซดอนคืออย่างสงบสุขไร้กังวล ไม่ขาดแคลนอะไรในดินแดนนี้ และมีทรัพย์สมบัติประชาชนนั้นอยู่ห่างไกลจากคนไซดอนอีกทั้งไม่คบค้ากับคนอื่นเลยเมื่อคนทั้งห้ากลับมายังญาติพี่น้องที่เมืองโสลาและเมืองเอสทาโอนญาติพี่น้องจึงถามพวกเขาว่าเจ้าพบอะไรบ้างพวกเขาตอบว่าจงลุกขึ้นให้เราขึ้นไปรบกับพวกนั้นเถิดเพราะเราได้เห็นแผ่นดินนั้นแล้วนี่น่ะมันดีจริงๆท่านทั้งหลายจะเฉยอยู่ทำไมอย่าชักช้าที่จะไปยึดครองแผ่นดินนั้นเลยเมื่อท่านทั้งหลายไปแล้วจะพบประชาชนที่ไม่หวาดระแวงอะไรและแผ่นดินกว้างขวางเพราะพระเจ้าทรงมอบมันไว้ในมือของท่านทั้งหลายและเป็นสถานที่ซึ่งไม่ขาดสิ่งใดในโลก คนจากเผ่าดานหกร้อยคนคาดอาวุธสงครามยกออกจากเมืองโสราและเมืองเอชทาโอ เขาทั้งหลายยกขึ้นไปตั้งค่ายอยู่ที่คิริยาตเยเอริมในยูดาห์เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่ามหเนดานจนถึงทุกวันนี้เมืองนี้อยู่ทางทิศตะวันตกของคิริยาต เยอาริม พวกเขายกผ่านที่นั่นไปยังแดนเทือกเขาเอฟราอิมกับเมืองของมีคา แล้วชายห้าคนที่ไปสอดแนม ดูแผ่นดินลาอิชก็บอกกับพี่น้องของตนว่าท่านทราบไหมว่าในบ้านเหล่านี้มีเอโฟดรูปเคารพประจำบ้านรูปแกะสลักและรูปหล่อโลหะฉะนั้นจงคิดดูดูว่าท่านทั้งหลายจะทำอย่างไรเขาทั้งหลายก็แวะบ้านของเลวีหนุ่มคนนั้นคือบ้านของมีคาและถามดูทุกสุขของเขา ส่วน ส่วนคนหกร้อยคนจากเผ่าดานซึ่งคาดอาวุธสงครามยืนอยู่ที่ทางเข้าประตู ชาย ชายห้าคนที่ไปสอดแนม ดูแผ่นดินนั้นก็เดินขึ้นไปนำเอารูปแกะสลักเอโฟดรูปเคารพประจำบ้านและรูปหล่อโลหะ ขณะที่ปุโรหิตยืนอยู่ทางเข้าประตูกับทหารคาดอาวุธสงครามหกร้อยคนนั้น เมื่อคนเหล่านี้เข้าไปในบ้านของมีคานำเอารูปแกะสลักเอโฟดรูปเคารพประจำบ้านและรูปหล่อโลหะนั้นปุโรหิตถามพวกเขาว่าท่านกำลังทำอะไรกัน คนเหล่านั้นจึงตอบว่าเขาว่าเงียบเงียบไว้เอามือปิดปากเสียมากับเราเถิดมาเป็นบิดาและปุโรหิตของเราท่านจะเป็นปุโรหิตในบ้านของชายคนเดียวคนเดียวดีหรือจะเป็นปุโรหิตของเผ่าหนึ่งและตระกูลหนึ่งในอิสราเอลดีกว่า ใจของปุโรหิตก็ยินดีเขาจึงเอาเอโฟดรูปเคารพประจำบ้านและรูปแกะสลักเดินไปในหมู่บ้านแล้วพวกเขาก็กลับออกไปและจัดให้เด็กเล็กๆฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สินอยู่ข้างหน้า เมื่อไปห่างจากบ้านมีคน เมื่อไปห่างจากบ้านมีคาแล้วคนที่อยู่ในบ้านใกล้เคียงกับบ้านของมีคาก็ร่วมติดตามจนทันคนดาน จึงตะโกนเรียกคนดานพวกเขาก็หัน แล้วพวกเขาก็กลับออกไปและจัดให้เด็กเล็กๆฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สินอยู่ข้างหน้า เมื่อไปห่างจากบ้านมีคาแล้วคนที่อยู่ในบ้านใกล้เคียงกับบ้านของมีคา ก็ร่วมติดตาม จนทันคนดานจึงตะโกนเรียกคนดานพวกเขาก็หันกลับมาพูดกับมีคาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหรือจงยกคนมามากมายอย่างนี้มีคาตอบว่าท่านทั้งหลายเอาพระต่างๆซึ่งข้าพเจ้า ทำขึ้นและเอาปุโรหิตไปข้าพเจ้าจะมีอะไรเหลืออยู่เล่าท่านจึงท่านทั้งหลายยังมาถามข้าพเจ้าอีกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า คนคานจึงตอบว่า อย่าให้เราได้ยินเสียงของเจ้าเลย เกลือ เกลือกว่าคนขี้โมโหจะเล่นงานเจ้าเข้า เจ้าและครอบครัวก็จะเสียชีวิตไป ดังนั้นคนดานก็เดินทางต่อไป เมื่อมีคาเห็นว่าเขาเหล่านั้นมีกำลังมากกว่าจึงหันกลับไปบ้านของตน คนเผ่าดานตั้งหลักแหล่งในเมืองลาอิช คนเผ่าดานเอาของที่มีคาทำขึ้นและเอาปุโรหิตซึ่งเป็นของเขาไปด้วยและพวกเขามาถึงเมืองลาอิช มาถึงประชาชนที่อยู่อย่างสงบสุขไร้กังวล พวกเขาได้ประหารคนเหล่านั้นด้วยความด้วยคมดาบและเอาไฟเผาเมืองนั้นเสีย ไม่มีผู้ใดมาช่วยเหลือเพราะเมืองอาลิสอยู่ไกลจากเมืองไซดอน และประชาชนก็ไม่ได้คบค้ากับคนอื่น อีกทั้งเมืองนั้นอยู่ในหุบเขาใกล้เมืองเบสเลโฮฟ คนดานก็สร้างเมืองใหม่ และอาศัยอยู่ที่นั่นและตั้งชื่อ เมืองนั้นว่าดานตามชื่อดานบรรพบุรุษของพวกเขาเป็นผู้เป็นบุตรของอิสราเอล แต่เมื่อท่านแต่เมื่อก่อนเมืองนั้นมีชื่อว่าลาอิช คนดานตั้งรูปแกะสลักไว้สำหรับตน ส่วนโยนาธานบุตรเกอร์โชม บุตรของโมเสสท่านทั้งหลาย ท่านท่านทั้งและบรรดาบุตรชายของท่านก็เป็นปุโรหิตให้แก่คนเผ่าดาน จนถึงสมัยที่แผ่นดินตกไปเป็นเชลย พวกเขาตั้งรูปแกะสลักซึ่งมีคาได้ทำไว้นั้นตลอดเวลาที่พระนิเวศของพระเจ้าอยู่ที่เมืองชิโล อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบลูกาบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสามสิบ การทรงรักษาทาสของนายร้อย เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นให้ประชาชนฟังเสร็จแล้วพระองค์จึงเสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุม มีทาสของนายร้อยคนหนึ่งที่นายรักมากป่วยเกือบจะตายแล้ว เมื่อนายร้อยได้ยินเรื่องพระเยซูจึงส่งผู้ใหญ่บางคนของพวกยิวไปอ้อนวอนเชิญพระองค์เสด็จมารักษาทาสของเขา พวกเขาจึงไปหาพระเยซูและอ้อนวอนพระองค์ด้วยใจกระตือรือร้นว่านายร้อยคนนั้นเป็นคนที่พระองค์สมควรจะทำสิ่งนี้ให้ เพราะว่าท่านรักชนชาติของเราและสร้างธรรมศาลาให้เรา พระเยซูจึงเสด็จไปกับพวกเขา เมื่อไปเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว นายร้อยก็ให้เพื่อนๆไปหาพระองค์ทูลว่าพระองค์พระผู้เป็นเจ้าขออย่าได้ลำบากเลย เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนที่ไม่สมควรจะรับพระองค์เข้าใต้ชายคาบ้านของพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงเห็นว่าเป็นการไม่สมควรด้วยที่จะไปหาพระองค์ขอเพียงแต่รับรับสั่งทาสของข้าพระองค์ก็จะหายโรค เพราะว่าข้าพระองค์ เองก็อยู่ใต้อำนาจทหารและมีทหารอยู่ใต้อำนาจ ถ้าข้าพระองค์บอกคนนี้ว่าไปเขาก็จะไปถ้าบอกคนนั้นว่ามาเขาก็จะมาถ้าบอกทาสของข้าพระองค์ว่า ทำสิ่งนี้เขาก็จะทำ เมื่อพระเยซูได้ยินคำเหล่านั้นแล้ว ก็ประหลาดพระทัยจึงทรงเหลียวหลังตรัสกับฝูงชนที่ตามพระองค์มาว่า เราบอกพวกท่านว่าเราไม่เคยพบความเชื่อมากเท่านี้แม้แต่ในอิสราเอล เมื่อพวกที่นายร้อยส่งมานั้น กลับถึงบ้านก็เห็นทาสคนนั้นหายเป็นปกติแล้ว การทรงให้บุตรแม่ม่ายที่นาอินเป็นเป็นขึ้นจากตายหลังจากนั้นไม่นานพระองค์เสด็จไปยังเมืองหนึ่งชื่อนาอินพวกสาวกของพระองค์พร้อมกับมหาชนก็ตามพระองค์ไปขณะที่มาใกล้ประตูเมืองนั้นนี่น่ะมีคนหามศพชายหนุ่มคนหนึ่งมาเขาเป็นบุตรชายคนเดียวของมารดาซึ่งเป็นหญิงม่ายชาวเมืองจำนวนมากเดินมาพร้อมกับนางเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นมารดาคนนั้นพระองค์ ทรงสงสารนางและสงสารนางและตรัสว่าอย่าร้องไห้ แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้แตะต้องโลงพวกพวกคนหามศพก็หยุดยืนอยู่พระองค์จึงตรัสว่าชายหนุ่มเอ๋ยเราสั่งท่านให้ลุกขึ้น คนที่ตายนั้นก็ลุกขึ้นนั่งแล้วเริ่มพูดพระองค์จึงทรงมอบชายหนุ่มให้แก่มารดาของเขาทุกคนก็เกิดความเกรงกลัว และสรรเสริญพระเจ้าว่าพระ ผู้เผยพระวจนะยิ่งใหญ่มาเถอะมาเกิดท่ามกลางเราแล้วพระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปเลื่องลือไปตลอดทั่วยูเดีย และทั่วแว่นแคว้นโดยรอบ ผู้ส่งข่าวของยอห์นผู้ให้บัพติศมา พวกศิษย์ของยอห์นก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยอห์นฟังท่านจึงเรียกศิษย์ของท่านสองคนมาแล้วใช้เขาไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าที่ถามว่าท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือหรือว่าเราจะต้องรอคอยอีกคนหนึ่ง เมื่อสองคนนั้นไปหาพระองค์แล้วเขาก็ทูลว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านเพื่อถามว่าท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือหรือว่าเราจะต้องคอยอีกคนหนึ่งในเวลานั้นพระเยซูจึงรักษาคนจำนวนมากให้หายจากโรคภัยต่างๆและพ้นจากพวกวิญญาณชั่วและทรงรักษาคนตาบอดหลายคนให้เห็นได้ และพระองค์ตรัสตอบสองคนนั้นว่าไปบอกยอห์นในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยินคือว่าคนตาบอดเห็นได้คนง่อยเดินได้คนโรคเรื้อนหายหายสะอาดคนหูหนวกได้ยินคนตายเป็นขึ้นมาและพวกคนยากคนจนก็ได้รับฟังข่าวดีใครไม่มีเหตุสะดุดในตัวเราคนนั้นเป็นสุข เมื่อผู้ส่งข่าวของยอห์นไปแล้วพระองค์จึงตรัสกับผู้ฝูงชนถึงยอห์นว่าท่านทั้งหลายออกไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อดูอะไรจงไม่ใช่ดูต้นอ้อไหวเมื่อถูกลมพัดหรอกนะ ถ้าไม่ใช่แล้วพวกท่านไปดูอะไรไปดูคนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อดีหรือนี่แน่คนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้างดงามและคนอยู่อย่างฟุ่มเฟือยย่อมอยู่ในพระราชวังแล้วพวกท่านออกไปดูอะไรดูผู้เผยพระวจนะหรือแน่ทีเดียวเราบอกว่ายอห์นเป็นยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะคือท่านผู้นี้มี คือท่านผู้นี้ที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า เราจะใช้ทูตของเรานำหน้าท่านผู้นั้นจะเตรียมมรรคาไว้ข้างหน้าท่าน เราบอกพวกท่านว่าในบรรดาคนที่เกิดจากผู้หญิงนั้นไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์นแต่คนที่ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยังใหญ่กว่ายอห์น ทุกคนรวมทั้งบรรดาคนเก็บภาษีเมื่อได้ยินก็ยอมรับว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมโดยเขาได้รับบัพติศมาจากยอห์นแล้ว แต่พวกฟาริสีและพวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติไม่ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขา โดยเขาไม่รับบัพติศมาจากยอห์น